คะว่าน้องอ๊อฟเล่นเป็นไงในบทโกโร่นะคะ
โอ้ย พูดจริงๆนะ เล่นดีกว่าที่คิดไว้เยอะ เคยคุยกับครูดุ๊กไว้บอกว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ห่วงอ๊อฟก็คือเวลาอ๊อฟตั้งใจมากๆเอาจริงเอาจังอะไรมากๆเนี่ยมันทำให้แบบ เครียดพอเครียดปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถฉายประกายหรือ ส่งเสน่ห์ส่วนตัวที่มีอยู่ในตัวอ๊อฟค่อนข้างเยอะออกมาได้ไงแต่ว่าสำหรับโจโจ้ซังคราวนี้เนี่ยดูแล้วอ๊อฟก็มีความ relax มีความผ่อนคลายในการเล่นมากขึ้นซึ่งดูแล้วก็สบายใจแล้วก็ถือว่าสิ่งที่อ๊อฟแสดงเนี่ยเล่นดีนะครับไม่ใช่ทุกคนจะแบบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะเล่นจะร้องจะจำบทจะมีคิวเรื่องแบบการแปลงร่างสลายหายตัวได้อย่างนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ความตั้งใจและความพยายามที่เป็นคุณสมบัติที่ดีที่มีอยู่ในตัวอ๊อฟอยู่เสมอมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้อ๊อฟทำงานอะไรมันก็จะสำเร็จทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ งานนี้ก็หวังว่าอ๊อฟจะได้ ก้าวอีก step หนึ่งใหญ่ๆเลยสำหรับความก้าวหน้าในเรื่องการแสดง โดยเฉพาะการผ่านละครเวทีซึ่ง ต้องใช้ความสามารถในการแสดงค่อนข้างสูง ก็จะทำให้อ๊อฟสะสมประสบการณ์แล้วก็เก่งขึ้นอย่างที่ครูคาดไว้ครับก็ภูมิใจมาก ก็ยังบอกอยู่เสมอว่าดีใจที่ได้เป็นครูของอ๊อฟแล้วก็พูดอย่างมีความสุขให้คนฟังทุกครั้งว่าแบบมีอ๊อฟเป็นลูกศิษย์เนี่ยมีความสุข
ค่ะขอบคุณมาก